วันนั้นคณะกรรมการเรา สหกรณ์เปิ้ล มี คือของเขานี่แค่เดือนละ30-40เนาะ เขาจะมีเชือกอยู่สองอย่าง ไส้หมูขวาเลือกเชือกหมู หมูนี่ ประมาณ 2,000 กว่าประมาณ2,000 กว่า นี่การขาย ก็เหมือนบ้านเรา ต้องเป็นโรค เลี้ยง200 200 หมูเอาวันละ395เนาะ เดี๋ยวนี้ประมาณ9,400 สี่จบด้านนี้เนาะมาสมัครเป็นสหกรณ์
ในพิธีได้กล่าวเปิดในการประชุม
และสหกรณ์ หรือธกส สมาชิกรายงานของประธานสหกรณ์ก็ถือว่าสหกรณ์โคขุนดอกคำใต้
ครับเป็นการพบปะนะครับพูดคุยกับพี่น้องนะครับ
การอภิปรายนะคะการผลิตการตลาดการซึ่ง ผู้ วิทยากรที่การตลาดโคเนื้ออย่างมากนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านได้ใช้ร่วมการประชุมนะคะก็ขอเชิญทุกท่านชมนิทรรศการด้านหลัง
ของจังหวัดพะเยาก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นทุกวันครับ
ปิ้งเราจะเป็นโคขุนบาร์บีคิวค่ะ ส่วนประเภทย่าง
การนั้นอยู่ที่จังหวัดพะเยาหรืออำเภอดอกคำใต้ของเราสำหรับอบจนั้น
ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
อาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นท่านสมาชิกที่ว่าเลี้ยงกับสมาชิกนะคะ
รถบรรทุก10 ล้อติดตั้งพร้อม
ลืมบอก
เดี๋ยวเขาหมายไว้ละ หมายไว้ละ
ถูกว่าที่นี่ขายจำหน่ายถูกมาก
ไม่แล้วพอไปถึงกรุงเทพมันเท่าไหร่
ประเทศไหนบอกด้วย ลองด้วยอันนี้อะไร
ตัวนี้เป็นเนื้อหมักจากเลือด ถ้าเราเป็นอาจจะเป็นตัวของเนื้อที่เคี่ยวที่สุด ส่วนตัวก็จะตัดแต่ ทีนี้ต้องบังคับให้เรา14 วัน แต่ซื้อเราแพง เป็นสันกลาง
ก็ใช้
เป็นเนื้อย่างแบบที่ว่าไม้เสียบเสียบไม้ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์โคขุนดอกคำใต้ ไอ้กิจการของโคขุนนี่คิดว่า อนาคตไปข้างหน้านี่จะ รุ่งเรืองขึ้นตลอดครับเพราะว่า เรื่องของการเลี้ยงและการส่งออกนี่ ทางสหกรณ์นี่พยายามติดต่อประสานงานกับ เจ้าของ เจ้าของร้านนะฮะที่ทางในกรุงเทพและก็ข่าวดีที่เราได้รับมาก็คือทางเกาหลี เนื้อใน ร้านเนื้อใน ประเทศไทยครับ มีจำนวน ไม่ต่ำกว่า500 ล้านที่จะเข้ามาติดต่อ เป็นเอเย่นใหญ่ที่จะรับวัว เขามาประสานไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งก็จำนวน200 กว่าตัวครับ แต่คิดว่าของเราคงทำไม่ได้ ถึงปั้นขั้นที่อาทิตย์ละ200 ตัวครับ ก็พยายามจะประสานกับทาง กลุ่มผู้เลี้ยง และหน่วยงานอื่นๆครับ
ครับปัจจุบันศักยภาพในเรื่องของการผลิตโคขุนของเรามีตอนนี้ถึงไหนแล้วครับท่าน
การผลิตโคขุน ในปัจจุบันนี้เราก็พยายามพัฒนาให้ได้เนื้อที่มีคุณภาพครับเป็นเนื้อที่ตามความต้องการของทางร้านค้า เรื่องของการผลิต ในตอนนี้เรา1 เดือนนี่เราสามารถ เชือดวัวได้ประมาณ30 ตัวต่อเดือนครับที่เราส่งให้ทาง ร้านทางกรุงเทพและก็ทางเชียงใหม่เป็นลูกค้าประจำของเราครับที่ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมามีสมาชิกแค่78 คนตอนนี้มีประมาณ 481 คนครับสมาชิกเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงโคขุนและมีโคขุนอยู่ในมือของสมาชิกประมาณ400 กว่ารายครับ400 กว่าตัวครับ การพัฒนาเรื่องแผนนี่เราได้ตั้งกลุ่มเป้าหมายไว้ว่าเราจะพยายามเลี้ยงโคขุนให้ได้ มากที่สุดครับ